ประเทศไทยเราก็มีสัตว์แปลกๆ ปูมะพร้าวที่ภูเก็ตเป็นปูเสฉวนขนาดยักษ์ที่สามารถปีนต้นมะพร้าวได้ และก้ามีกำลังมหาศาลขนาดฉีกลูกมะพร้าวได้ เป็นปูที่หายากในไทย เป็นสัตว์ที่วิวัฒนาการมาจากปูเสฉวน และเป็นสัตว์ขาปล้องขนาดใหญ่ที่สุดที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน กิตติศัพท์ที่ว่าปูมะพร้าวสามารถเจาะลูกมะพร้าวด้วยก้ามอันทรงพลังนั้น เป็นที่รู้จักกันดีในบางครั้งปูมะพร้าวถูกเรียกว่า ปูปล้นหรือปาล์มขโมย ทั้งนี้เนื่องจากปูมะพร้าว มักจะขโมยข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านที่ส่องประกาย อย่างเช่นหม้อหรือถ้วยสแตนเลสบางคนเรียกปูมะพร้าวว่าปูเสฉวนบก แต่อันที่จริงนอกจากปูมะพร้าวแล้ว ยังมีปูชนิดอื่นอีกที่จัดได้ว่าเป็นปูเสฉวนบกเช่นกัน นอกจากนี้ปูมะพร้าวอาจมีชื่อเรียกต่างกันไปอีกในแต่ละที่ เช่นที่เกาะกวมเรียกปูมะพร้าวว่าอายูยู อาหารหลักของปูมะพร้าวคือผลไม้ โดยเฉพาะมะพร้าวอย่างไรก็ดีปูมะพร้าวสามารถกินได้หมดไม่ว่าจะเป็นใบไม้ผลไม้เน่าไข่เต่าซากสัตว์ และเปลือกของสัตว์อื่นๆ ปูมะพร้าวอาจกินสัตว์